สวัสดีค่ะ เด็กหญิงพนิดารายงานตัวค่ะ วันนี้ปอแอบใส่ชุดอนุบาลนะคะ มาล่าท้าผีนะคะ สมาชิกในวันนี้นะคะ ก็จะมีพี่แจง น้องปางแล้วก็พี่ไหมนะคะ เอาละค่ะ เราก็จะมาดูกันนะคะว่าเราเนี่ยจะเจอกับผีประเภทอะไรนะคะไปดูกันเลยครับผม
นั้นยังอยู่
มาการ์เร็ตมาติน
ปางกาเร็ตค่ะผู้หญิงนะเผื่อจะเป็นตัวคันแต่คิดว่าปางกาเร็ตเนี่ยน่าจะเป็นชื่อผีปักมากกว่านะคะ
อุ้ย
quest คือ motion sensor ผีต้องเหยียบเกลือนะคะแล้วก็ต้องถ่ายรูปน้ำสกปรกด้วย
ไปครับเกลือพร้อม
ยังไม่ได้หยิบอะไรเลยหนูอะ
จริงน้ำสกปรกเนี่ยไม่ต้องก็ได้นะแค่พี่ไม้เอาหน้าจุ่มไปน้ำก็กลายเป็นน้ำสกปรกแล้วนะคะ
อย่างชอบเลยอะ
กูจะขี้ใส่น้ำเลย
เฮ้ยเราเจอกระดูกแล้วทุกคน
เฮ้ยเรียกว่า
อุ้ย
พี่ไม้
เอากล้องมาป่ะพี่
มันไม่ได้เอามาใครเอามาบ้าง
พี่ไม้เอากล้องมาป่ะเดี๋ยวหนูไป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 
ไม่ได้เอามา
นี่ อยู่ตรงห้องโซฟาเลย
เบื่อมาก
ได้ครับผม
คนแบบอยู่แต่ข้างล่างเราขึ้นมาข้างบนดีกว่า
ไหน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 พี่ไหนมาละ
นี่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 ตรงนี้เลย
12
ถ่ายโชว์แชะ
ข้างบนไม่มีว่ะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยว
ฮ่าฮ่าเกิดอะไรขึ้น
เมื่อกี้มัน10 องศา
ตรงไหนตรงไหน
ไป9แล้วว่ะ
ตรงนี้เหรอทางเดินเหรอพี่
ตรงไหนตรงไหน
ห้อง
ข้าง
เหมือนจะ
นั่งเล่นชัวร์
ล่างพี่
ข้างล่างเหรอวะ
ข้างล่างแหละเพราะว่าข้างบนไม่มีเลย
มาลองสิ
ข้างล่างวะใต้ดินใต้ดินอีกแล้ว
จริงเหรอ
ใต้ดินเหรอพี่
ใต้ดินเลยเฮ้ยใครดินอะไรตรงนี้
เดี๋ยว
นี่นี่นี่
ตรงทางเดินเด้อ
ตรงเนี้ยมัน
เลยเกลือแล้วนะ
ทางเดิน
เออว่ะมีเสียงเดินตึก
นี่นี่
แป๊บนึงขอ เดินเก่งเดินเก่งอ่ะ
อุ้ย
อ๋อพี่ใส่ตรงนี้นะ
เฮ้ย ทุกคนมีรอยมือ
อะไรพี่ตกใจ
มานี่มานี่มานี่มาหารูปเร็วน้องปัง
ไหนอะอยู่ไหนวะ
ประตูห้องน้ำ
พี่โยนมา
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยพี่ออกมานี่หว่าต้อง
โยนเลยถ่ายเลยพี่ถ่ายได้เลยพี่ไม่ต้องฉายก็ได้ถ่ายเลย
อ่ะ จริงเหรอ มันไม่เห็นเหรอเห็นเหรอ
ถ่ายได้เลย เห็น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 
เดี๋ยวก่อนลองถ่ายสิ เออว่ะขึ้นนี่หว่า สุดยอดไปเลยน้องปัง มี fingerprint นะครับ
โคตรหลอน
อะไรพี่
ไหน
ผมเห็นมือจับ motion sensor แล้วมันแบบมันขาดค้างอยู่กับไอ
อ๋อเออใช่มันชอบเป็นอย่างนั้นแหละ
ตัว motion อะ
มันเขียนสมุด
เฮ้ย เฮ้ย
ฮะ
มันเขียนสมุดมันเขียนสมุด
ไม่
สมุดนู่นตรงห้องรองเท้าตรงห้องที่มันไอเนี่ยแป๊บนึงไฟโดนดับนะครับไฟโดนดับ
อ๋อ เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
สี่สี่สี่
ถือไว้นะถือไว้นะดูไว้ดูไว้ดูไว้พี่ควีนพี่ควีน
สี่
Talk to me คือตอนนี้ถ้ามันตอบคือ spirit ถ้า EMF 5คือ Revenant Talk to us
ไปแล้วพี่เหลือสองละ
ปิดไฟ ปะ
Give us a sign
อ่ะปิดไฟแล้ว
Kill ปราง
อืมมา
Where are you
พี่ไม้ไปไหนอะ
มาร์กาเร็ต Where are you
เอาของ เพิ่ม
เฮ้ยเฮ้ยมามามา
เฮ้ยเฮ้ยลงข้างล่างลงข้างล่างมานี่มานี่เร็ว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 ด่วนด่วน
ตัวอะไรวะ
ไอ้จูออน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 
เฮ้ยตัวอ่อน
ตัวเนาะ
เข้าตู้เข้าตู้มาจูออนมา
เหรอ ตัวอ่อนเหรอ โหเจอของดีด้วย
มันมาไหนอะพี่ไม่เห็นเลย
เมื่อกี้มันอยู่แถวหน้าบันไดการเกิดของมันคือจะเกิดอยู่วนเวียนตรงนั้นแหละ
จูออนอยู่ห้องครัวครับเมื่อกี้มันพุ่งลงมาจากชั้นสอง
โอ๊ย
มันคานเหรอพี่หรือมันเดิน
มันเดินตรงทาง มันคานดูทางเดินดูอยู่ทางเดิน
ไปแล้วปะ
มันขึ้นชั้นสองขึ้นชั้นสอง
ยัง
อ๋อยังยังยัง
ขึ้นชั้นสองอยู่น่าจะรอดแล้วมั้งขึ้นชั้นสองกว่าลงมาก็หมดเวลา
Kill me Kill me
เวลา ผีมันล่า
Kill Kill oporcony
มันกำลังลงมาจากชั้นสองครับ
ไม่
ลงมาแล้วครับ
พี่ไม้ทำไมมันหันนานจังอะ
เฮ้ยมันไปแล้วดิ
ไปแล้วพี่ไปแล้ว
ไปแล้ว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 
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยยังไม่ไปเอาไปแล้ว
ยังเอ้า
ใจพี่
ไปแล้ว
พี่ไม้สติเพื่อนเหลือน้อยปะ
คนละ30
กินยาเลยปะเอาไปกินยาก่อน
ได้อยู่นะ30
ฉันไม่อยากตายของฉันเยอะมาก แต่ไม่เยอะเท่าโอปอหรอก
ไม่ไป
Talk to me. Give us a sign.
แม่งคานไว้อะนะ
Where are you? เฮ้ยมันปาลูกบอล
ไหนอะ
ใช่เหรอ
เฮ้ยเมื่อกี้ลูกบอลมันกิ้งแบบกุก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 เลย
เฮ้ย เสียงเดินตรงนี้
ไหนอะ อุ้ยมันเขียนหนังสืออีกแล้วพี่
แถวหนังสือ อะ
Give us a sign. ถือ EMF ไปนะ
ถือไว้แล้วพี่ถือไปแล้วเขียนสองรอบเลย อะ
Give us a sign.
วิ
ใครปิดไฟ
สอง
มันปิดพี่มันปิด
เตรียมลง
เฮ้ย
อุ้ย
โอ๊ย
อุ้ย
อะไรวะ
มาจริง
ข้างหลัง
ไหน
เมื่อกี้มันอยู่ตรงนี้
อุ้ย
เมื่อกี้มันตึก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  อุ้ยใส่หัวมาเชล
Oh my god
โอ๊ย
แต่ยังหนึ่งอยู่เลย
พี่ไม้โยน EMF มาโยน EMF มาโยน EMF มา
ถ่ายติดผีแล้ว
พี่ไม้ถือคุยพี่ไม้คุยพี่ไม้คุย
มันมาแล้วเอายัง
Talk to me. Talk to me. Talk to us. Talk to us.
สี่สี่
Talk to me. Talk to me.
สี่
Talk to us. Talk to us. Hey, hey. Show yourself. Show yourself. Kill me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 . Talk to us. Talk to us.
ตกใจหมดเลยอ่ะ
เฮ้ย
สี่โอ้ยห้าสี่ห้าโอ้
ไม่ห้าว่ะไป
ย
เฮ้ย
ดิดปะวะ
มันไม่พูดอะแต่มันกระพริบไฟอยู่นะ
Keep us aside. Aside. Keep us aside. Margaret Margaret Bloody Mary Bloody Mary Bloody Mary Mary ไม่มีอย่างเลยวะ
ฮัลโหลมาร์กาเร็ต talk to me อุ้ย
อะไรอะ
talk to me where are you
ยานะ สองขีดนะ
talk to me
อะไร
เสียงดังข้างดูอ่ะ
มันแห่เหรอ
ว่าหนูกลัวจังวะ ไม่ใช่มันเดินข้างหูข้างซ้าย
ขอบคุณค่ะ
มาร์กาเร็ต คิวอัด
มันปิดไฟเก่งมากตามมาตาม
มันมาแล้วมันมาแล้วหูข้างหลัง
ห้องน้ำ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 เร็วเร็วเร็วปิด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 
ปุ้ย โอ้ยโหมันคานผ่านที่ไม้ไปเลยเมื่อกี้ อุ้ย มันเอาแน่
พูดดิพูดกับมันนี้มาตอบป้าพูดหน่อย
มาร์กาเร็ต Talk to me
พอแล้วโอปอ แต่มันมาโอปอ
<laughs> Where are you Talk to me มาร์กาเร็ต พี่กันไปละเฮ้ยอย่างนี้หว่า
ยังอย่าได้ออกไปเลยนะ
Come on <laughs>
มันจืดแค่4อ่ะมันไม่5ถ้า5มา
มันเข้ามาแล้วเข้ามาเข้ามา เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมันไปแล้วพี่ไปแล้วไปแล้ว โอ้ยเมื่อกี้มันเข้ามาข้างในห้อง
มันหายไปก่อนไงหมดเวลาพอดี
เออประกันมันโอ้โหตายแล้วเมื่อกี้ มาร์กาเร็ต Where are you Talk to me มาร์กาเร็ต Talk to me
ถาม where are you ดิ
Where are you อุ้ย
มันทำอะไรอ่ะ
มันเดิน Where are you มันมาอีกแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันคาน
สี่ ไปเร็วเข้าน้ำ
พี่ไม้มาพี่มันตามมันมาแน่มันมาแน่มันมาแน่เลยเว้ย พี่มันพูดได้ปะวะมันไม่พูดเลยอะ
ใช่ไหมสปิริตบอกต้องตอบไปครับ
<laughs>
มันไปแล้วมันไปแล้ว
เฮ้ย จริงเหรอ
ปิดไฟบ่อยมากฉันขี้เกียจเดินไม่เปิดแล้วนะ
ไปยืนคุยตรงที่ปิดไฟป่ะ <laughs> กูว่า
เอาปะล่ะ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันตามเดี๋ยวให้มันตามเสียงหนูมา มาการเล็ตเฮ้ยมาอีกแล้ว
อุ้ย แล้วตรงนี้ซ่อนยังไงล่ะ
โอ้โห
หายแล้วไม่มีที่ซ่อนแอบนั่ง
หลบข้างรถกับรถ
ไม่ใครก็ได้ที่ไม่ใช่แจงใครก็ได้ ตอนนี้มีแผนใหม่มาว่ะพี่ไม้
อะไรวะ
พี่ไม้ไปวิ่งหนีผีดิถ้าพี่ไม้วิ่งหนีผีทันนะแสดงว่ามันเป็นสปิริตแต่ถ้าพี่ไม้วิ่งหนีไม่ทันคือมันเป็น
มันไปแล้วพี่
Revenant เว้ย
แผนอะไรวะเนี่ย
แผน
แผ
แผน
เสียสละชีวิตเพื่อน
นเสี่ยงตายชัดอุ้ย
เฮ้ยเท่าไหร่พี่
สี่สี่สี่
สี่อีกแล้วเหรอวะ
โหมันหันรัวๆเลย
นะคะ
มันน่าจะศูนย์หมดแล้วแหละพวกเราอ่ะ
Come on มาการเล็ต
ไม่มีที่จุกตรงเนี้ย
ต้องไปขึ้นบนพี่ไหม Where are you
พี่ไม้ต้องวิ่งขึ้นบนพี่ไม้ต้องล่อมันขึ้นบน
เขียวตูดอะ
พี่ไม้ไปอยู่หน้าบันไดเลยแล้วให้มันหันแต่พี่ไม้บอกแต่ออปอออกออปอ
พี่ มันเดินผ่านพี่แจงไปเมื่อกี้ พี่ไม้จุกเลย
พี่ไม้จูให้รอดนะเข้าตู้พี่ไม้เข้าตู้
พี่มันมาหาเราปะวะ
ไม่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 พี่ไม้มาเดินเร็วป้าดูให้หน่อย
เออพี่รอดแล้วอะยังมันตามพี่ไม่ทันเลย
มันช้าเหรอ
ช้าอยู่นะ ตอนนี้พี่รอดมาวิ่งมาเข้าตู้แล้วทั้งที่เห็นหน้ามันอะ แต่ถ้ามันไม่ตอบจริงๆมันน่าจะเป็นอะไรนะ อย่างหนึ่งอะ
เป็นสปิริตถ้า EMF คือ spirit ถ้า spirit box คือ Revenant
แต่ EMF ก็ไม่ขึ้นสักที
ขอบคุณ 10 ดาวนะ EMF มันขึ้นแค่4เองอะสปิริตแล้วเนี่ย
ไม่ใช่ห้าใช่ไหม
ไม่ใช่
โหหันโคตรนาน
เอาอีกทีหนึ่งดีพี่ไม้เอาให้ชัวร์ๆดิพี่ไม้เห็นหน้ามาก่อนแล้วพี่ไม้วิ่งหนีได้ปะ
ไม่ได้
มันยืนรอตรงหน้าบันไดเลย
เมื่อกี้พี่เห็นแล้ว พี่เห็นหน้ามันเลย
ทีดิโอปอออกไปดูกล้องกันพี่ไม้รอเลย
แต่กล้องชั้นสองเราไม่มีนะ
เหรอ
เออมารอหน้าบันไดไปจะดูกล้องให้
เฮ้ยมันมาแล้วพี่ไม้หนี
เฮ้ยพี่ไม้เดินดิเดินเดิน ช้าอยู่นะทันปะหนีทันปะ
หนีท่านเนี่ยเข้าตู้เนี่ย
เออพี่มันช้ามันไม่เร็ว
ไม่รู้อ่ะพี่ตอบสปิริตก่อนแล้วกันเพราะว่ารอบเนี้ยครึ่งชั่วโมงแล้วอะ
เมื่อกี้ตอน
ตอนที่
ทำไมอ่ะ
ลงบันไดมามันแห่เออแห่เออแห่เออใส่หู
เหรอ
เออ
จริงเหรอแต่น่ากลัวนะตอนเนี้ยหนูแม่ง กลัวจังวะ
เย้ เป็นสปิริตมันเป็นวิธีการหาผีที่แบบว่ามันจวนตัวจริงๆอ่ะคือหลักฐานเราหาไม่เจอ
สุดยอดเลยครับผม
สปิริตมันจูง่ายอยู่
อ๋อตรงนั้นมันเพิ่งเกิดโอเคค่ะ
จูง่ายจริง
ดูคลิปปอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน